สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้3พฤษภาคม 2564 ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ มา เกาะติดกับมาตรการเยียวยาของรัฐบาลนะครับ วันนี้3พฤษภาคมครับนายกรัฐมนตรีประชุมทีมเศรษฐกิจแล้วนะครับแล้วก็เร่ง ทีมเศรษฐกิจให้ออกมาตรการเยียวยา ด้วยความให้เหมาะสมและรอบคอบนะครับ และนายกรัฐมนตรี เร่งรัดให้ทีมเศรษฐกิจ ถ้ามาตรการใด มาตรการเยียวยาใดสามารถทำได้ทันทีให้เสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่5พฤษภาคมนี้เลยนะครับ ก็วันที่5พฤษภาคมพี่น้องก็มารอลุ้นนะครับว่า จะมีมาตรการใดเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติและประกาศออกมาใช้รอฟังข่าวครับเพราะในรายละเอียดการประชุมวันนี้ นายกรัฐมนตรีสั่งการแล้วให้เร่งรัดการเยียวยาอย่างเร่งด่วน อันไหนสามารถเสนอด่วนเสนอได้เลยทันทีในวันที่5พฤษภาคมนี้ซึ่งวันที่5พฤษภาคมนี้จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับส่วนมาตรการใดจะต้องคิดพิจารณาอย่างรอบคอบก็จะน่าจะเป็นสัปดาห์ต่อไปเสนอเข้าที่ประชุมครม.และ ช่วงนี้จะมีมาตรการเยียวยาทยอยออกมาเป็นระยะระยะติดตามข่าวต่อไปนะครับ สำหรับรายละเอียดที่มาของคลิปนี้ที่เราพูดอยู่เดี๋ยวนี้ที่เราเล่าให้ท่านผู้ฟังทางบ้านฟังอยู่เดี๋ยวนี้เราจะแนบไว้ ที่คอมเมนต์แรกนะครับท่านสามารถอ่านรายละเอียดได้ อย่างชัดเจนนะครับ ดูช่องนี้มีความสุขต้องดูช่องปอนด์ บ้านยูทูป รับรองได้ว่าข้อมูลข่าวสารที่นำมาเผยแพร่เป็นข้อมูลจริงเพราะ การที่จะทำให้ประชาชนมีความสุขกับการดูคลิปต้องได้ดูเรื่องจริงเท่านั้นครับดูช่องนี้มีความสุขต้องช่องปอนด์ บ้านยูทูปอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับมีอะไรคืบหน้าจะนำมาเสนอต่อไปสวัสดีครับ